ครับเรามาถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับนะตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นจุดที่คนจะมาถ่ายรูปกันค่อนข้างมากทีเดียวนะตรงนี้เขามีว่าผู้พิชิตถ้ำนาคาด้วยศรัทธาพญานาค อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬนะครับนี่ตรงนี้ฮะ นะพื้นที่ตรงนี้นะครับนะที่คนมาบันทึกภาพกันเยอะทีเดียวนะก็เรา นะเดินทางมาถึง ถามว่าเหนื่อยไหมเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับนะแต่ก็ พยายามบางคนถอดใจนะครับถอยลงนะแต่ส่วนใหญ่จะขึ้นหมดนะฮะนะขึ้นมาที่นี่นะครับแล้วดูสิฮะขนาดว่า เนี่ยฮะ เขายังขึ้นมาได้เลยเนี่ยน้องหมาเนี่ยดูฮะ
เขาชื่อโบ
โบเหรอโบมาถ่ายบันทึกภาพหน่อยสิโบนะโบนี่โบนะเก่งมากนะเก่งมากขึ้นมาได้นะฮะ
ทะเล
ทะเลเราไม่สนใจใครเลยนะทะเล
เราจะขึ้น กับนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกแล้วก็ลงกับกลุ่มสุดท้ายค่ะ
โอ้เลยโอ้โห
ทะเล เอาไม่รู้ชื่อ
มีชีวิต เราไปตรงนู้น ไหนถ้ำอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่ครับผมทางลงครับผม
ทางลงนะนี่ทางลงถ้ำเดี๋ยวไปตรงถ้ำ นะจุดนี้เป็นจุด L นะฮะ L นี่คือจุดสุดท้าย
มาก่อนเดี๋ยวให้พี่เข้าไปก่อน
เข้าทางไหนครับ ทางนู้นเหรอ
เดี๋ยวเราลงทางนี้ก็ได้ครับ
เอาลงนี้ได้
ไปเจดีย์ก่อนดีกว่า
ไปเจดี ไปเจดีก่อนมา
ตรงนี้ไปเจดีก่อนเนาะ
ตรงนู้นไปถ้ำ
อย่าบอกนะครับว่าไปถึงข้างล่างเอามาแล้วตามมาติด
กับหินตรงนี้ได้ไหมคะ
นิดนึงได้หนึ่งสองสาม โอเค
มาพี่แดงมาพี่แดงมา
ตรงนี้ลำตัว
ตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์นะคะ
เสียนอยู่ไหน
คนมาค่ะตรงนี้จะเป็นแต่
เสียนอยู่ไหนเสียน
นะตรงนี้เป็นลำตัวนะครับนะ คนมาก็ต้องมาถ่ายกันตรงนี้นะครับแล้วขอพร
ตรงนี้จะเป็นแค่
ลำตัวนะ
คลายทรัพย์ต้องไปขอที่เสียน
มาขอตรงนี้หน่อย
ตรงนี้มั่ง
ดูแต่ตามมืออย่าต้อง
หนึ่งสองสามขออนุญาตนะ
นะมาตรงนี้ เนี่ยฮะเขาเป็นลำตัวนะ
เราต้องไปขอที่เสียนคลายทรัพย์
กดรัวๆเลยพี่แดงแชะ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 
ได้ครับ
อ๋อเราต้องไปขอ
ขอเรื่องสุขภาพก่อนนะครับผม
ขอเรื่องสุขภาพก่อน อ๋อ ขอสุขภาพนะที่พระนาคปกนะ
เสียงสามจะอยู่ที่ทางลงนะครับพี่
ไปขอ นะตรงนี้นะฮะเขาให้ขอเรื่องสุขภาพนะเดี๋ยว
ให้สุขภาพแข็งแรงก่อนนะครับเรา
นะ
ขอเรื่องการงาน
นะเดี๋ยวคุณแดงจะไปขอเรื่องสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง ให้กับครอบครัว แล้วก็ ให้แฟนรายการ Kampeenews ด้วยนะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงฮะ
หนึ่งสองสาม ต้องออกอีกย้อย มาตรงนี้ มาตรงนี้ ไป ถ่ายไหมเดี๋ยว หนึ่งสองสามจริง
ทางนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าเมืองลับแลนะครับนักท่องเที่ยวครับผม
ประตูทางเข้าเมืองลับแล นะตรงนี้จะมาขอพรนะเขาให้ขอพรเรื่องสุขภาพก่อนนะฮะให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับที่พระนาคปรกนะฮะ
ผมไม่ทราบเหมือนกันที่ขึ้นมาครั้งแรก แต่เอาตรงไหน
พี่คะพี่ไปทางไหนเหรอคะ
เบิกทรัพย์
ไปทางไหนต่อคะ
มาถ่ายรูปตรงประตูทางเข้าเมืองลับแลก่อนนะครับค่อยเดินขึ้นนะครับผม
เดินขึ้นทางไหนคะ
ขึ้นฝั่งนี้ครับผม
นี่คือประตูทางเข้าเมืองลับแล
ครับผมถ้านักท่องเที่ยวถ่ายรูปนะครับก็จะเห็นตรงจุดขาวๆนี้นะครับแต่บางคนนะครับเฉพาะบางคนเท่านั้นที่จะถ่ายติดนะครับเป็นช่องเหมือนบานประตูบ้านเราเลยครับผม
อ๋อ
ครับมันจะอยู่ประมาณช่องนี้นะครับผม มันจะขึ้นมาอยู่ประมาณช่องนี้เลยนะครับผมจะแถวบริเวณนี้ ก็คือบางคนที่เข้ามาถ่ายปุ๊บก็คือบางคนถามว่าทำไมเราไม่ติดทำไมเพื่อนคนอื่นติด ถ้าตามวิทยาศาสตร์ก็จะบอกว่าเป็นแค่มุมกล้องแต่ในความเชื่อของเรานะครับของนักท่องเที่ยวที่มาครับผมมันก็จะเป็นเหมือนช่องประตูเลย ถ้าบอกว่าเป็นบางมุมกล้องให้คนคนเดียวยืนถ่ายสมมุติว่าผมถ่ายติด หมอเฟื่อนเดินมาตามหลังให้คนคนนั้นถ่ายเหมือนเดิมมุมเดิมมันไม่ติดนะครับผม มันจะอยู่แค่ความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับผมและทีนี้ก็ นักท่องเที่ยวแต่ละคนมามันก็จะติดไม่เหมือนกัน
หนูขอนั่งหน่อยได้ไหมคะพี่แดง
รบกวนถ่าย รบกวนทีเดียวแล้วให้พี่เขาถ่ายให้คณะ
เดี๋ยวเราจะเอาเป็นแนวตั้ง เดี๋ยวเราจะเอาให้พี่เขาอยู่ประมาณอย่างนี้เขาจะสวยงามนะ เราก็จะเห็นเอาลายเจ็ดไปอวดเพื่อนๆได้
แต่ว่า
พี่เขาก็จะยืนอยู่ตรง นี่
อ๋อ โอเค
ครับ
มากเลยนะครับ นี่คือธรรมชาติหลังสรรค์นะครับนะตรงนี้เป็นลานเลยนะครับนะถ่ายรูปสวยมาก
สวยงามครับลายนี้สวยงามมาก
นะนี่ฮะลาย ธรรมชาติเขาบอกว่านี่แหละ นี่ก็เกล็ดพญานาคใช่ไหม
ครับผม
เกล็ดพญานาคนะสวย
ก็จะเป็นเกียรติอีกส่วนหนึ่งของเขาเหมือนกัน
นี่นะฮะ สวยมาก
ได้
เอาไว้เอาเสื้อผ้าไปแล้วรองเท้า
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน
มายืนตรงนี้เดี๋ยวเขาด่า อันนี้เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวอภิ
เป็น ทางเวียงที่เราหลบไปด้านนู้น
ตรงนี้สำคัญนี่ตรงนี้เป็นเศียร
นี่ครับคือเสียนที่หนึ่งซึ่งเสียนนี้ซึ่งเมื่อตอนมดดำขึ้นมากับคุณจริงแล้วก็ทีมงานหลายท่านที่มาบอกผมว่า
อ๋อเศียรที่หนึ่ง
ไหน
ไม่ให้ผมปีนขึ้นไปอีก
หนูไปกราบตรงไหนได้
แต่ก่อน ผมปีนขึ้นด้านบนไปเก็บผักหวานต้นนี้
อ๋อ
เนี่ยครับเขาก็เลยมาบอกผมว่าไม่ให้ผมปีนขึ้น
อ๋อเป็นเศียรแล้วนะนี่
ครับ ให้ผมมาผมก็เลยมาขอขมาเขา ตอนนั้นเพราะว่าผมไม่รู้จริงผมก็เลยเคยปีนขึ้นไป
คุณแดงต้องไปทางนี้
เขาก็เลยบอกผมที่ผมปีนขึ้นไปตรงนี้แหละแล้วเขาทำโทษผม
อืม อืม
เขา ทำโทษผมเขาจะยึดจิตผมไว้ตรงนี้จิตหนึ่ง
อืม
มันก็เลยทำให้ผมเวลาผมไปไหนมาไหนผมก็จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย
อ๋อ
เคยรอดตายมา3 ครั้ง
อ๋อ
เขาก็เลยบอกผม
ฮะ นี่ฮะโอ้ตรงนี้เป็นเศียร เนี่ยฮะนี่คือเศียรนะ
ครับ
โอ
ลาปกมาขอปีเกิดตัวเอง
้
นี่คือเสียงที่หนึ่งนะครับเป็นเสียงของเจ้า
นะ นะเศียร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลืมกราบลาปีเกิดผิดพลาดประการใด
ชายฟ้ารุ่ง ซึ่งเราสามารถอธิษฐาน ขอทรัพย์สิน
อ๋อ
เราก่อนที่เราจะอธิษฐานเราก็ท่องนะโมสามจบ
อืม
แล้วเราก็บอกว่าขอเอาทรัพย์สินเมืองมนุษย์เราแลกเปลี่ยนเอาทรัพย์สินเมืองบาดาล
อืม
ให้มาเป็นของเราร้อยเท่าพันเท่าของเมืองมนุษย์
อื
แค่นั้นครับ
ม
เราก็จะได้ จากที่เราปรารถนา
นะด้านหัวหรือด้านเศียร
ครับ
พญานาคานะครับ ตรงนี้ฮะเขาก็จะมา
ครับ นี่คือเสียงของเจ้าชายฟารุ่ง
เจ้าชายฟ้ารุ่งนะฮะ
ครับผม
นะเนี่ยเขาจะมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญฮะตรงนี้เป็นจุดสำคัญ เนี่ยเราก็พามาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับ
นี่คือเสียงของเจ้าชาย รุ่ง
นะก็ขอพรเรียบร้อยแล้ว
แต่พอเราเดินขึ้นมาเราสามารถมองขึ้นไปด้านนี้เราก็จะเห็นเป็นรูปลักษณะ
นะขอพรให้แฟนรายการด้วยนะครับ ขอให้ท่าน มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ
เขาด้านบน
แล้วก็เรื่องสุขภาพนะครับนะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ
ถ่ายได้ทุกแบบ นี่ผมถ่ายแค่ลาย
คุณแดงไปถ่ายคลิปวงกว้างให้หน่อย
โค้งบางคนก็เกิดความเชื่อว่าเป็นเขียน
เอาให้เห็นหิน
ถ่ายหมดแล้ว
พี่อ้วนเขาบอกว่ามีพี่เขาบอกว่ามีงานเข้า พี่เขาเลยเล่น
อ๋อครับ
เราจะลงแล้ว
ลงด้านนี้นะครับ
ที่ขึ้นมาจากเศียรนาคาที่หนึ่งแล้วเราก็ลงด้านนี้
อันนี้เป็นทางลงแล้ว
ครับผมนี่คือทางลงครับ ทางนั้นก็คือทางกลับไปที่ถ้ำนาคาเหมือนเดิม
อ๋ออันนี้เราลงนี้เรากลับแล้วนะ
ครับ
ลงนี้เรากลับแล้ว
ครับ นี่เป็นทางลง นี่เราลงไปด้านนี้เราก็จะไปถึงเศียรที่สามที่อยู่ข้างล่าง ครับ ก็เดินไปจากนี้ลงเนินนี้ไป ตอนที่แยกที่เราจะแยกขึ้นไป ไอ้ตรงบันไดไปถ้ำนาคาเหรอครับ เศียรนั้นก็จะอยู่เลยมานิดนึง พอเราลงตรงนี้ไปก็จะเจอพอดี
แล้วเมื่อกี้เจ้าชายเศียรนั้นคือเศียรที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ นี่เศียรที่หนึ่ง ครับ ตรงนี้จะเป็นรูปลักษณะดวงตาของเขา
อ๋อนี่ดวงตานะนี่
ครับเป็นรูปดวงตาเลย
นี่ตา
ถ้าเราถ่ายภาพมา มันจะเหมือนจริงมากเลย
อ๋อนี่เศียรสาม นะก็ขอพร
ครับขอพรได้
ขอพร
ก็เหมือนกัน มดดำก็มาขอแล้วหลายท่านที่มาขอนี่พวกดาราเขาจะคุ้นเคยกับเศียรนี้มากเลย
อ๋อ
เขามาท่านเราอยากจะไปอธิษฐานที่เศียรสามเลย
เศียรสามทำไมอะฮะทำไมต้องเศียรสามดาราศิลปิน
เพราะว่าส่วนมากเขามาอธิษฐานตรงนี้เนี่ยเขาสำเร็จ
โอ้สำเร็จ
สำเร็จเยอะ
นะเศียรสามฮะ
ได้เยอะมาก
นะฮะเราจะเห็นตาชัดเจนเลยนะนี่ตาใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้นี่ฮะดวงตานะชัดเจนเลยนี่
ครับเศียรสาม
นี่เศียรสาม
เศียรนี้วันที่เจอ วันแรกที่เจอผมจะมากับน้าเขาสามท่าน เดินขึ้นมาแล้วน้าเขามายืนพักอยู่ต้นนี้
อ๋อนี่เศียรสามเศียรสองนี่ไปไม่ได้
เศียรสองผมจะไม่นำนักท่องเที่ยวไปเพราะทางมันลำบาก
ทางมันลำบากนะเรามาเศียรสาม
ผมพาน้าเขามายืนพักที่นี้
อ๋อ
น้าเขาเลยล้ม
อ๋อ
ลื่นล้มลงไปก็เลยโดนกอไม้อันนี้แหละเปิดออก
อ๋อ
พอเปิดออกเขาก็เลยเรียกผมมาดูพานท่านดูนี่สิ
อ๋อ
ผมก็เลยมาดูผมก็เลยเห็น มันเป็นลักษณะเศียร
โอ้เหมือน
เดี๋ยวผมจะเรียกตรงนี้ว่าเศียรสามนะตั้งแต่วันนั้นมาเขาก็เรียกกันเศียรสามเลย แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ลงเป็นในเขตอุทยานบอกว่านี่คือเศียรสามเลย
โอ้ถ้าดูดวงตาดวงตาดุเหมือนกันนะ
ครับ
อ๋อเนี่ยนะจะเห็นดวงตาเลยนะ
ครับ
นะนี่เศียรสามฮะ
นี่ครับเศียรพญานาคที่สามเศียรสาม เพราะว่าเรียกเศียรสามเพราะเราเจอหลังเพื่อน
โอ้ นะเศียรสาม
เปิดถ้ำตั้งนานครับวันที่เจอฝนตกปล่อยๆผมพาน้องผู้หญิงขึ้นมาสามคนเดินขึ้นมาเพื่อจะไปถ้ำนาคามาถึงตรงนี้น้องเขาเหนื่อยเขาเลยขอพัก หยุดพักก็เลยลื่นล้มลงไปโดนกอไม้เปิดออก
ก็เจอเศียรสามตรงนี้